ตา
คุณตา ตาเออ
ตั๊ก มยุราคิดต่างเรื่องการเลี้ยงเด็กกับน้ำตาลรับน้อยใจลูกสาวจริง ต้องบอกเลยค่ะว่าหลงหลานสุดๆเลยล่ะค่ะสำหรับนักแสดงรุ่นใหญ่ตั๊ก มยุรากับความน่ารักน่าเอ็นดูของน้องทีเควัยขวบเศษ ลูกชายของน้ำตาลณัชชา เพราะว่าล่าสุดในรายการคุยแซ่บโชว์นั้น ตั๊ก มยุรานั้นยอมรับเลยว่าเป็นคนติดหลานมากๆวัยกำลังน่ารักน่าเอ็นดู ก็อยากจะติดมากกว่านี้ แต่แม่เขาไม่ให้ติดเพราะแยกกันอยู่คนละบ้าน ยอมรับว่าตอนแรกไม่เข้าใจเพราะวิธีคุณแม่ที่เลี้ยงลูกสมัยนี้ไม่เหมือนกับสมัยก่อน จะมองกันคนละด้าน และช่วงที่น้ำตาลนั้นเลี้ยงลูกชายด้วยตัวเองก็ต้องชื่นชมเพราะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่เหนื่อยมาก เพราะแทบจะไม่มีเวลาทำอะไร แม้กระทั่งตอบแชทตอบไลน์เราทักไปหาเขาเลี้ยงเองทุกอย่าง ไปไหนก็ไปคนเดียวเคยบอกให้เอาแม่บ้านไปช่วยเขาก็ไม่เอา เขาบอกอยากมีช่วงเวลาอยู่กับลูกให้มากที่สุด เราคนเป็นแม่ก็มีหน้าที่ support เรื่องต่างๆ รวมถึงค่าใช้จ่าย
ยาย
เออ
เออ ตา
ตา เออ
เออเมื่อกี้นี่ ตา
และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ
ยาย เออ
เออ